ศรีลังกาจนปัจจุบันนี้ประเทศศรีลังกาเขาบอกว่าเขานับถือพระพุทธศาสนาแบบสยามวงศ์คำว่าสยามวงศ์ก็คือเอาไปจากประเทศไทยเรานี่เองเรียกว่าทั้งสองประเทศก็มีความสัมพันธ์กันทางด้านพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นการที่วันนี้ เป็นวันสำคัญเรียกว่าวันวิสาขบูชานี้ประชาชนคนประเทศศรีลังกานั้นมีบทบาทเป็นอย่างยิ่งในการทำให้วันนี้เป็นวันสำคัญสากลของโลกคือสหประชาชาติได้ประกาศเอาวันนี้ว่าเป็นวันสำคัญของมหาบุรุษคือเจ้าชายสิทธัตถะนั้นแล้วก็สหประชาชาติประกาศให้วันนี้เป็นวันหยุดคือวันหยุดของสหประชาชาตินี่อาศัยพวกเราชาวพุทธทั้งหลายร่วมกันก็มีหลายประเทศแต่ว่าประเทศที่มีการนำโดดเด่นในเรื่องชาวพุทธก็คือประเทศศรีลังกาได้ผลักดันให้วันนี้เป็นวันสำคัญของชาวพุทธทั้งหลายชาวพุทธที่อยู่ทั่วโลกวันนี้เขาหยุดงานหมดเขามาทำบุญมาเข้าวัดฟังธรรมกันทุกประเทศเพราะฉะนั้นการที่วันนี้จึงได้รับประกาศยกย่องว่าเป็นวันสำคัญสากลของโลกนี่คือประกาศเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมาการที่พวกเราทั้งหลายได้มรดกชิ้นงามอย่างนี้ถือว่าสหประชาชาติคำว่าสหเป็นภาษาบาลีประชาชาติก็คือสหร่วมกันประชาชาติก็คือประเทศที่มี มีข้อตกลงร่วมกันมีความมีการไปมาติดต่อคบค้าสมาคมกันเรียกว่ามีการนับถือคล้ายๆกันแล้วก็อยู่ในโลกเขาเรียกว่ามีสัญญาต่อกันจึงเรียกว่าสหประชาชาติเพราะนั้นการที่พวกเราทั้งหลายได้รับยกย่องว่าวันนี้เป็นวันสำคัญแสดงว่าพระพุทธเจ้าของเรานั้นเป็นบุคคลประเสริฐเป็นบุคคลที่ชาวโลกเขายกย่องแล้วเป็นบุคคลที่มีที่มาที่ไปมีตัวตนแน่นอนและก็มีโยมพ่อคือมีพระราชบิดามีพระมารดาเรียกว่าเป็นพระพุทธเจ้าที่มีแหล่งกำเนิดเกิดแน่นอนและพวกเรานั้นโชคดีที่ว่าครั้งหนึ่งประเทศอังกฤษนั้นเคยปกครองประเทศอินเดียจึงเป็นเหตุให้คนอังกฤษเนี่ยเขามีวิทยาการในการค้นคว้าศึกษาปัจจุบันเขาค้นพบวัดไทยเนี่ยไอ้วัดในพระพุทธศาสนาที่ในประเทศอินเดียเนี่ยเป็นจำนวนมากบางที่เนี่ยเหลือแค่มูลดินเฉยๆแต่พอไปขุดเข้าจริงๆแล้วกลายเป็นวัดบางที่เป็นบ่อน้ำขุดบ่อน้ำไปก็ยังเจอวัดนี่หมายความว่าทั่วอินเดียในสมัยก่อนนี่มีวัดในพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมากเรียกว่าพระพุทธเจ้าทรงแผ่บารมีไปทั่วประเทศอินเดียหลายรัฐด้วยกันและวันนี้เป็นวันเรียกว่าเป็นวันประสูติตรัสรู้ และวันสุดท้ายของพระองค์คือวันที่พระองค์ได้ปรินิพพานวันสุดท้ายของพระองค์นี้พระองค์ทรงโปรดสาวกรูปหนึ่งชื่อว่าสุภัททะ สุภัททะเนี่ยบวชตอนที่พระองค์ใกล้จะสิ้นพระชนม์แล้ว พระอานนท์เนี่ยไม่ให้ไม่ให้เข้าแล้ว แต่พระองค์เนี่ยอาศัยความที่มีความกรุณาในพระทัยว่าให้เธอเข้ามาเถอะ แล้วก็ได้บวชสุภัททะเป็นสาวกองค์สุดท้ายในพระพุทธศาสนา และพอเมื่อพระองค์จะสิ้นไปพระองค์ได้สอนพวกเราทั้งหลายว่าโยโวอานันทะธัมโมจะวินโยจะเทสิโตปัญญโตโสโวมมัจจเยนะมีความหมายว่าดูก่อนอานนท์พระธรรมและวินัยที่เราแสดงแล้วที่เราบัญญัติแล้วนั่นแหละจะเป็นพระศาสดาแทนตัวเราให้เธอทั้งหลายนึกถึงพระธรรมและวินัยที่เราแสดงและบัญญัติไว้จะเป็นครูของเธอทั้งหลายจะเป็นอายุของพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังมีการศึกษาเล่าเรียนถ้อยคำน้ำพระวาจาคือพุทธพจน์บทพระบาลีอยู่ก็จะเป็นเหตุให้พระพุทธศาสนานั้นดำรงอยู่จึงเป็นเหตุว่าอะไรเป็นรากแก้วของพระพุทธศาสนารากแก้วของพุทธศาสนาคือการศึกษาพระธรรมวินัยตราบใดยังมีประชาชนสาวกภิกษุสงฆ์สามเณรศึกษาพระธรรมวินัยอยู่ตราบนั้นพระศาสนาของเราจึงอยู่เพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมอิสลามเมื่อสมัยโบราณนั้นเขาจึงเผาคัมภีร์ของเราเพราะเขารู้ว่าถ้าหากว่าหมดคัมภีร์ก็ไม่มีใครศึกษาเล่าเรียนเมื่อหมดผู้ศึกษาเล่าเรียนแก่นสารสาระทั้งหลายในศาสนาทั้งก็จะหายไปนี่ดีเมื่อสมัยครั้งพุทธกาลเรามีมุขปาฐะคำว่ามุขปาฐะคือพระสงฆ์ในสมัยก่อนนั้นท่องท่องจำบอกกล่าวสวดมนต์กันเรียกว่าทำให้พระธรรมคำสอนของพระองค์นั้นยังคงอยู่เพราะฉะนั้นบทสวดมนต์ที่พระท่านสวดเนี่ยไม่ใช่ว่าท่านสวดแต่งเองแต่ว่าเป็นบทสวดจารึกคำสอนต่างๆให้ดำรงคงไว้พอเราแปลได้เราก็ได้ความหมายเหมือนกับที่เรานิมนต์พระไปสวดที่บ้านสวดโพชฌงโคสวดสอนธรรมะทุกบทเพื่อให้เราทั้งหลายถ้าเราแปลได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราแปลไม่ได้ก็ฟังเป็นบุญฟังเป็นกุศลเมื่อเราแปลได้แล้วเราก็เอาธรรมะเหล่านั้นไปปฏิบัติก็จะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราทั้งหลายเพราะฉะนั้นการที่ญาติโยมนิมนต์พระไปสวดก็ดีนั่นเป็นสิ่งที่ดีงามนอกจากเราจะได้ทำบุญแล้ว เราจึงส่งเสริมให้พระเณรนั้นขวนขวายมีวิริยะมีอุตสาหะในการท่องบนสวดมนต์ภาวนาเพื่อรักษาไว้ซึ่งพระพุทธพจน์บทพระบาลีเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นบางคนจึงบอกว่าทำไมพระเนี่ยเขาจึงต้องท่องกันเหตุผลที่ท่องเพราะว่าถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งคัมภีร์มันหายไปคนที่ใช้มุขปาฐะคือทรงจำบอกกล่าวท่องไว้ได้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะถ่ายทอดได้โดยใช้วาจาเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เป็นวันปาฏิโมกข์อีกเหมือนกันพระต้องท่องปาฏิโมกข์ศีลสอง ร้อยยี่สิบเจ็ด ไว้ทุกวัน สิบห้า ค่ำอย่างเช่นวัดบางหลวงของเรานี้ก็จะมีการลงปฏิโมกข์ทุก สิบห้า ค่ำก็จะมีพระทรงจำพระปฏิโมกข์ต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะถ้าหากว่าเป็นพระที่ไม่มีวิริยะอุตสาหะไม่สามารถท่องทรงจำพระปฏิโมกข์ได้เพราะฉะนั้นการที่เราทั้งหลายสนับสนุนวันนี้ญาติโยมที่รับเป็นเจ้าภาพกันปฏิโมกข์ก็ทราบว่าเป็นครอบครัวของคุณโยมพุกพันนิยมก็ตอนนี้ก็มีคุณโยมรัศมี พันนิยมแล้วก็ขออนุโมทนากับ ญาติโยมที่รับเป็นเจ้าภาพกันปฏิโมกข์ทุกวันพระด้วยเป็นการทำให้พระพุทธศาสนานั้นมีความมั่นคงโดยการทรงจำบอกกล่าวอย่างนี้อาตมาภาพได้ใช้เวลาของญาติโยมมาพอสมควรแก่กาลเวลาจึงขอสมมุติยุติการแสดงพระธรรมเทศนาดำรงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เทศนาประโยสาเนในที่สุดอวสานแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาอาตมาภาพขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยจงช่วยปกป้องคุ้มครองรักษาให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้ความคิดความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จผลตามที่ตนและท่านปรารถนาจงทั่วกันทุกท่านทุกท่านเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคเป็นการเรียกว่าติดกันเทศหรือธรรมบูชา มีจำนวนทั้งสิ้นหกสองหกศูนย์ ใช่ไหมนะที่อ่านไปเมื่อกี้หกสองหกศูนย์นี่ไม่ใช่ตัวเลขหวยหรอกหวยมันออกไปแล้วเมื่อวานสี่หนึ่งสามไอ้สี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดวันวิสาขบูชาปีนี้ตรงกับวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านไปแล้ว พูดดีแต่ไม่ได้เล่นหรอกไม่ไม่ถูก รายการต่อไปก็จะมี การกล่าวคำถวาย พระป่า จะมีประกาศอนุโมทนาแทรกมาเล็กน้อย เมื่อกี้ท่านพระอาจารย์มหาทวรก็ได้ประกาศไปแล้วว่าวันนี้เป็นวันที่พระท่านสวดพระปาติโมกข์เจ้าภาพที่ รับถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสวดปาติโมกข์ได้แก่ เดิมคุณแม่ พุกพันนิยม ตอนนี้ท่านถึงแก่กรรมไปแล้วลูกสาวท่านก็สืบทอดมาก็คือคุณรัศมีพันนิยม ก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยดังกล่าวไปถวายแด่ท่าน เจ้าวาดไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เช้าโปรดได้รับทราบและอนุโมทนาโดยทั่วกัน หลังจากเสร็จพิธีบนศาลาการประเรียนแล้ว ขอความกรุณาทุกท่านไปรับบริการก๋วยเตี๋ยว จากการให้บริการของ กลุ่ม กลุ่มโตโยต้าใช่ไหม
เพื่อความสุข เพื่อความรุ่งเรือง ให้บิดามารดา ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร วงศากญาติ เพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย ที่มีทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ที่มีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และปิยชนทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ ครับวันนี้อย่า